สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า ก็มาตามกันต่อมาลุ้นกันต่อกับแนวทางฮานอยจ้า ฮานอยมัดรวมวันที่3เดือน8เดือนสิงหาคม2567มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่2วันศุกร์จ้า สำหรับวันศุกร์ น้อยมัดรวมเด่นไปที่49วิ่งลูด สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจออก948 48เข้ากันไปตรงตรงจะตัวเน้นเต็มเต็มชุดเด่น4วิ่งรูด4มา สำหรับ2ตุลา72ผ่านไป สำหรับรอบพิเศษจ้า บน209เข้าไปที่ตัวกลับ90สุดเด่นจ้าเน้นผิดตัวเด่น9วิ่งรูด9มา สำหรับ2ตัวล่างรอบพิเศษ04โอ้โห04จับคู่พลาดไปนะจ๊ะสำหรับ4นี่เด่น4วิรุธ4แอดจะจับหายเลขสูงเนาะ เขาเด่น4วิรุธ4จ้ะสำหรับพิเศษโอ้โห เสียดายเราจะจับบ่ได้04เราจะถ้าจับได้04นี่ รอบพิเศษเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะ รอบปกติ012ล่าง55บนผ่านไปจะสำหรับ2ตัวล่าง55ชุดกันเฮามี5เราจะละกับบริการเบิ้ลให้อีกเราจะมาสะเบิ้ล55เลยเนาะโอ้น่าเสียดายจับหายสหา6 5 7 5 8 5 9มาสหา5สำหรับเมื่อวานนี้แอดจอยบริคำนวณหาเลขเด่นหายก็เลยบ่ฮู้ว่าสิกัน เบิ้ลตัวใดหายก็เลยบริการหายโอ้โห เมื่อนี้มาสหาเลยสำหรับรอบ VIP จ้ารอบ VIP กับรอบปกตินี่คือตัวเดียวกันเนาะจ้าโอ้โห อันต่างแค่ตัวนี้เนาะหลักร้อย VIP 812ล่าง55จ้าชุดกันของเฮานะเสียดายเนาะจ้าถ้าบ่จับถ้าเกิดว่าจับ55หรือว่ามีกันเบิ่น55นี่ สองเด้งปัง ถือว่าพลาดไปจ้ะสำหรับสุด3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะจะรอบเฉพาะกิจ94 948โอ้อยู่ใกล้ๆกันนี่เองเนาะจาก948นี่คือตรงๆเลยเนาะแต่จับหายบ่ได้เนาะจะสำหรับรอบเฉพาะกิจของเฮาเนาะจ้ะ น่าเสียดายเนาะ สำหรับผลก็คือตามนี้เลยจ้ะเข้าซองน้อยจ้ะสำหรับฮานอยเมื่อวานจ้ะน้อยเฉพาะกิจกับน้อย พิเศษจ้า โอเคสำหรับ วันที่2ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะ สำหรับฮานอยก็พอโอเคอยู่นะจ๊ะสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาเมื่อคืนก็ถือว่ามากันได้แบบเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ๊ะ ยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางลาวพัฒนากับแอดจอยของวันศุกร์เนาะจ๊ะ ส่วนผลสรุปกันรอสรุปกันอีกที่คือวันลงแนวทางเลยเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆแต่ถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางให้เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ ลุ้นฮานอยกันต่อจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้เด่นไปที่09วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่น0วิ่งรูด0มีไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าสำหรับมัดรวมของเฮาจ้า02 03มื้อนี้ได้ เลี่ยงจ้ะสำหรับ0 04 05 9จ้า98 90 91ตามด้วย92โอ้โหสำหรับแนวทางฮานอยของแอดจอยมื้อนี้เด้อจ้ะสำหรับไซเบิร์นของเฮาถ้ามักถ้าชอบเบิร์นพิจารณาเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้คือชนกันหนัก ชนกันหนักแต่ว่าชนกันแค่ เลข2ตัวเองจะมี00แล้วก็99จ้ะโอ้โห4น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP นี่คือ000แล้วก็999สำหรับเลขเบิ้ลถ้าให้แอดจอย ให้น้ำหนักไปอยู่2หน่วยละกันเนาะจะถามมักถ้าชอบเลขเบิ้ลตามได้เนาะถามมาตามสูตรเด้อจากแอดจอยคิดว่าแนวทางของแอดจอยนี่คือสิประมาณมาได้อยู่2หน่วย สำหรับสายเบิ้ลขออนุญาตเนาะจ้ะมื้อนี้ชนกัน00กับ99ขอติดเบิ้ลไว้ละกันเนาะสำหรับเบิ้ล99ตามมักถ้าชอบนี่อย่าลืมกลับหัวด้วยละกันเนาะจ้ะแต่ว่าไซเบิ้ลของเฮาถ้าคือถ้ากันเบิ้ลรูดเบิ้ลนี่คือ00ถึง99เลยเนาะจ้ะ สำหรับตัวกัน78 79 70 71เฉพาะกิจถึง VIP นี่มีแต่00กับ99บ่แม่น3ตัวบนสิมาเลขตองซะบ่เนาะโอ้ถ้ามาเลขตอง00 99นี่ถือว่า สุดๆไปเลย สำหรับ3ตัวบนจ้า902มื้อนี้ได้ เบิ้ลชนกันนักก็เอาเลข เบิ้ลเลขเบิ้ลเลขหามละกันเนาะ090 799อันนี้คือ799จ้า006โอเคเนาะอันนี้คือ799ด้วยจ้าเด้อสำหรับสูตร3ตัวจอยจับให้4คู่เนาะจะถามพี่น้อง FC ท่านใดมักหรือว่าชอบท่านนำไปเป็นแนวทางกิมไปเป็นแนวทางอย่าลืมกลับหัวด้วยจะอย่าง799 766ประมาณนี้เนาะส่วนคู่นี่คือ909อันนี้คือ006อาจสิถ้ากลับหัวอาจสิอยู่เป็นในลักษณะตัวเดียวกันเนาะจ้ะอย่างคู่นี่ก็902อะถ้ามักถ้าชอบ กลับหัวไว้บ่เสียหายเนาะจ้ะแอดจอยให้กลับหัวแค่สุด3ตัวพอจ้ะ ที่เหลือก็แล้วแต่จะพิจารณาเนาะจ้ะสำหรับ3ตัวจ้ะวันนี้ขอเน้นไปที่090กับ902สำหรับตัวกันจะขอเน้นไปที่79 70เบิ้ล9900ขอเน้นไปที่เบิ้ล00ละกันจ้ะ9เน้นไปที่90กับ92 0 2 0 3สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็ตามนี้เลยเราจะสำหรับมัดรวมก็คือ4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะแนวทางมีเขามีรุดเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า